เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกันนะคะ ล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จ่อชงนบขทบทวน โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง หลังพบว่าชาวนาส่วนใหญ่ใส่ปุ๋ยในนาข้าวไปแล้วนะคะ ล่าสุดนายประยุทธ์อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงความคืบหน้า โครงการปุ๋ยคนละครึ่งว่าตามที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาได้เห็นชอบหลักการโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด และก็ได้มีการชี้แจงประชาสัมพันธ์โครงการในหน่วยงานต่างๆรวมทั้งเกษตรกรผู้ประกอบกิจการปุ๋ยและชีวภัณฑ์สหกรณ์ภาคการเกษตรทราบแล้วกระทรวงเกษตรได้รับทราบถึงข้อคิดเห็นข้อสังเกตเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจากภาคส่วนต่างๆทั้งจากภาคเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรองค์กรเอกชนและหน่วยงานราชการนะคะดังนั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณารายละเอียดเพิ่มเติมโดยจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวระดับประเทศครั้งที่ สองทับหกเจ็ด ไปเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานอกจากนี้นะคะในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตได้จัดให้มีการประชุมตามข้อเสนอคณะกรรมการดังกล่าวข้างต้นที่แอดได้เสนอไปนะคะโดยที่ประชุมได้ร่วมพิจารณารายละเอียดข้อเสนอแนะข้อสังเกตที่รับทราบและรวบรวมความเห็นจากทุกฝ่ายโดยพิจารณาอย่างรอบด้านให้สอดคล้องกับสถานการณ์และช่วงเวลาณปัจจุบันของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยปัจจุบันพบว่ามีเกษตรกรปลูกข้าวและขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี หกเจ็ดทับหกแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตรไปแล้วจำนวน สองจุดเก้าหนึ่ง ล้านครัวเรือน พื้นที่ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์ ล้านไร่คิดเป็น หกสิบสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดโดยเกษตรกรส่วนใหญ่ได้ใส่ปุ๋ยในนาข้าวไปแล้วประกอบกับข้อมูลที่ได้รับจากเกษตรกรส่วนใหญ่มีข้อจำกัดในเรื่องเงินสมทบ ที่จะต้องนำเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสตามเงื่อนไขโครงการนะคะรวมทั้งกลไกดำเนินการโดยเฉพาะสหกรณ์ที่ต้องทำหน้าที่เป็นจุดกระจายปุ๋ยสู่เกษตรกรพบว่าสหกรณ์ที่สมัครเข้าร่วมโครงการไม่ครอบคลุมทุกจังหวัดและมีข้อจำกัดที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจปกติของสหกรณ์ในการจำหน่ายปุ๋ยของสหกรณ์เองขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มเกษตรกรที่เสนอขอเข้าร่วมเป็นจุดกระจายปุ๋ยสู่เกษตรกรแต่ไม่มีกำหนดไว้ในแนวทางของคู่มือปฏิบัติจึงไม่สามารถเข้าร่วมและดูแลสมาชิกกลุ่มเกษตรกรได้และจากข้อจำกัดและข้อเสนอแนะที่ได้จากการประชุมข้างต้นประกอบกับระยะเวลาการเพาะปลูกข้าวที่ได้ล่วงเลยมานานพอสมควรแล้วนะคะและเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างแท้จริงในฤดูการเพาะปลูกปีถัดไปที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตจึงดำเนินการ เสนอข้อคิดเห็นตามมติที่ประชุมเพื่อเร่งทบทวนโครงการสนับสนุน ปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกสิบเจ็ดทับหกแปด นำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขและเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในลำดับต่อไปนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งโดยกระทรวงเกษตรจ่อชงนบขทบทวนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งคืบหน้าล่าสุดแล้ววันนี้นะคะ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด